เฮ้ยคางคกออสเตรเลียเป็นอะไรมาก ขอบคุณนะครับบอกกันรักเหมือนกันครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว วันนี้กินมังสวิรัติหรือเปล่า พี่แมวพี่แมวเปิดนิดนึงนะครับเออ
มันไม่เห็นดังเท่าพี่บอยเมื่อกี้เลย ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
กีฬาสีเหรอ ฮะ อ๋อ
วันนี้ถ้าทางกองจะแตกพิพาท อ่า ต้องอย่างนี้ แหมเข้าใจจริงๆเลย
ทำไมมันไม่รักพี่นะ ไม่มีคำนี้หลุดออก
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวจะขึ้นมาประกาศนะคะ
ความรู้สึกอย่าเพิ่งขอออกตัวหน่อย
รถ ทำไม
ไอเนี่ยมันรักทุกคนแล้ว เอออย่าไปอย่าไปอ้างว่าถ้าแม่ไม่รักพลาด
พี่ พี่คิดเหรอว่าพาดไม่รู้
อ่า
ไม่ไม่ใช่ทุกคนใน AF ด้วยนะผู้ชายทุกคน นะมัน
อย่า
เกี่ยวกับเราสองคนซะที่ไหนนะแฟนคลับโจ
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอยู่ไปอยู่มาคุยกับไอ้โจไม่รู้เรื่องไง
เออ เออ
เออกระโดดมาเนี่ยทุกที่ร้านทุกวันเลย
อ๋อ
เออมีคนคุยรู้เรื่องอยู่เนี่ยไม่กี่คนน่ะสามสี่คนน่ะ <laughs> เปลี่ยนมารักพี่บอยแล้วดิ
ไม่ทันแล้วอีฟ
เดี๋ยวก่อนดิขอประกาศนิดนึงนะคะเอ่อรถทะเบียนนะคะสนนะคะห้าแปดหกเก้านะคะ
ครับผม
ทะเบียนกทมค่ะ รถใครคะ ท่านผู้มีโอกาสพึงโปรดทราบ
หูเสียงหวานว่ะ
ท่านผู้มีโอกาสพึงโปรดทราบขณะนี้รถของท่านได้ถูกทุบไปเรียบร้อยแล้ว สนห้าแปดหกเก้าทะเบียนกทม นะคะ ใช่ไหมคะมีไหมคะค่ะขยับรถให้ค่ะพี่ เออ พอจะต่อก็ไม่ให้ต่อ อารมณ์เสีย มีมีแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะพอดี ว้าย
รถใคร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 
รถพี่เขา
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไม
กลับไปที่รถไปที่รถ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่ารถเขารถน้ำมันเขาจะเข้าไง
ถ้าจะเอา อ๋อ
ประมาณนั้นคงไม่ไม่มีอุบัติเหตุ
ถ้าจะเอาแม่แรงอะไรก็บอกนะแม่แรงรถอะไรอย่างเงี้ยเผื่อล้อหลุดออกไปแล้ว แม่แรงไง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ถูกแล้ว แล้วมันใช่มันใช่เรื่องที่จะต้องมาคุยอะไรในนี้เหรอ
ข่มขู่กันตลอดเวลา ทุกวันจะตัวเหลือนิดนึงแล้วนะคุยกับแกเนี่ยพา ใช้คำเวอร์
เยอะแยะไปหมดทำไมต้องใส่
ไปไปไปร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงครับเออ
ไม่ถามว่าสักก็เต็มแล้วทำไมต้องใส่เสื้ออะไรเยอะแยะขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ลายอัน อันไหนดูลายลายข้างหลังสิ
เออ
อ่ะดูดิเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เป็นไร เป็นไร
ฮะ ก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าก็รอ ฟังให้จบ ฟังให้จบภาพหมายถึงว่าไม่ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันดูดีขนาดนี้ก็หล่อ
แหมรีบแก้เลยทันทีเลยนะ
อ่ะ ฟังเพลง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดตกลงจะเปลี่ยนทรงผมป่ะ
ฮะ <laughs> ทรงแถมเลยเหรอ
ทรงผมหลังปีใหม่
มันทรงแถมเลยเหรอพี่
หลังหลังปีใหม่นี้พี่แมวจะเปลี่ยนทรงผมไหมครับ
ได้ค่ะกำลังติดต่อนะ
พี่ขอคุณหญิงพรทิพย์มาเลยนะ
<laughs>
พี่ขอสีส้มแรงๆ
ไม่เอากำลังไปซื้อแม่สีฟ้าอยู่นะคะ โกแค่มันรู้กันไปข้างเลยนะคะอันไหนคนอันไหน
เออครับแต่อย่างนี้ก็สวย
ฮะ ปรึกษาเลยคะ
ปรึกษานิดนึง
แล้วที่ เอฟ ซี ตัดผมหรือว่า เอฟ ซี ไปทำอะไรมาเนี่ยไม่เห็นปรึกษาศิลปินเลยค่ะ แหม ที่อย่างนี้จะให้ปรึกษาแล้วเมื่อไหร่จะลดความอ้วนเนี่ยปรึกษากันบ้างไหม ลดอยู่เพราะว่ายน้ำอยู่ทุกวัน
อย่าไปยุ่งกับมันเอ๋อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่ง
อะไรจะรีบไปใช่ไหมเอาเริ่มเลยเร็วๆฮะ ฮะ
ลิเวอร์พูลครึ่งหลัง
ลิเวอร์พูล เดี๋ยว เข็มขัดอะโชว์กันหน่อยดิ
ไม่เข็มขัดไม่เท่าไหร่แต่ซิปอะซิปอะรู้ที่เสร็จก่อน
นี่นะคะเออพี่ก้านะคะเขามีเอ่อวงส่วนตัวด้วยชื่อสี่กุมารนะคะแล้วก็
ครับ
จริงๆจริงๆถ้าเกิดเห็นที่มอเตอร์โชว์นี่คือพี่ก้าเขาจะไปตี
ผมเจอแล้วมีคนปั่น
percussion นะ
มีคนปั่น dreadlock ด้วย
โชว์เลยทันทีนะคะติดต่องานก็ติดต่อได้นะคะผ่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ
โชว์โชว์ ครับ ครับ
<laughs> ไปร้องเพลงกันดีกว่าค่ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนออฟเฟมนะ
โอเค ก็ใครจะทานใครจะทานอาหารต่อก็ได้นะที่นี่ยังไม่ปิดนะครับหลังเลิกคอนเสิร์ตนะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจับตาดูให้ดีนะคะพอเราร้องเพลงเต็มปกจบนะคะ จบปุ๊บปั๊บนะคะแฟนออฟเฟมจะหายไปทันทีนะคะเร็วมากนะคะ เก็บเครื่องเร็วมากนะสังเกตนะคะสังเกตนะคะคอยจับตาดูให้ดีนะคะไฟกันดีอ่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คราวคราวที่แล้วนี่ไม่ใช่เป็นเพราะผมนะผมไม่ได้รีบอะไรนะเอออย่าเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงเพราะกลัวใครหลายๆคนว่าผมรีบกลับไม่ใช่นะครับ
ไม่จบไม่จบไม่จบอ่ะ อันนี้หนึ่ง อ้าวทำไมทำไมคะ
เออว่า
แบนออฟเฟมรี
เออแปลว่าเป็นรีบครับไม่ใช่ผมนะครับ
ไม่เกี่ยวกับพี่เลยนะ
ใช่ครับ
อืมได้ข่าวว่าคลิปเนี่ยที่ดูเนี่ยพี่บอยบอกเร็วเขาโทรมาตามแล้ว
ก็สองชั่วโมงแล้วตอนนั้นไม่พอใช่ไหม
เอาไป เอายังไงร้องยังไง
ฮะเอาดิ